สวัสดีทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวณิชา แสนลา รหัสนิสิต หกแปดหนึ่งศูนย์แปดศูนย์หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง มากับรายวิชาผู้นำกับการพัฒนาภาคการเกษตร วันนี้มาในหัวข้อเรื่องผู้นำกับการแก้ปัญหาการเกษตรค่ะ ความสำคัญของผู้นำในภาคการเกษตรนะคะ ภาคการเกษตรต้องเผชิญกับปัจจัยที่ซับซ้อน เช่น การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ทรัพยากรธรรมชาติที่จำกัด หรือว่าแนวโน้มของผู้บริโภคค่ะ รวมทั้งผู้นำสามารถเป็นตัวเชื่อมประสานระหว่างชุมชนเกษตรกรกับภาครัฐ ภาควิชาการ หรือว่าภาคเอกชนนั่นเองค่ะ รวมทั้งผู้นำมีวิสัยทัศน์จะช่วยให้เกษตรกรสามารถปรับตัวและรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้ดียิ่งขึ้นค่ะ อีกทั้งผู้นำที่ดียังช่วยสร้างแรงจูงใจเปลี่ยนแนวทางปฏิบัติ ส่งเสริมเทคโนโลยีและผลักดันนโยบายที่เอื้ออำนวยด้วยค่ะ ปัญหาหลักที่ภาคเกษตรต้องเผชิญนะคะ ก็คือภาวะโลกร้อนเนี่ยทำให้อากาศแปรปรวน ฝนตกไม่ตามฤดูกาลหรือว่าเกิดภัยแล้งบ่อยครั้ง หรือว่าดินเสื่อมและน้ำขาดแคลนหรือว่าเป็นจากเกิดจากความเสื่อมโทรมของดินจากการใช้สารเคมีและการปลูกพืชเชิงเดี่ยว ศัตรูพืชและโรคระบาด เกิดจากการดื้อยาและแพร่กระจายอย่างรวดเร็วค่ะ ปัญหาขาดแคลนน้ำและชลประทานไม่เพียงพอและรวมทั้งการขาดแรงงานเกษตร โดยเฉพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ที่ไม่อยากทำการเกษตรค่ะ และปัญหาตลาดที่ซับซ้อนทั้งราคาผลผลิตผันผวนและการเข้าถึงช่องทางการขายที่จำกัด ดังนั้นนะคะปัญหาที่เกษตรกรต้องเจอจึงไม่ใช่เรื่องเล็กๆ และนี่เองทำให้ผู้นำมีความจำเป็นในการหาทางแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบค่ะ บทบาทของผู้นำในการแก้ปัญหานะคะหนึ่งก็คือต้องตั้งวิสัยทัศน์แล้วก็กลยุทธ์ค่ะสองสร้างความสร้างเครือข่ายความร่วมมือสามนะคะสนับสนุนและพัฒนาเกษตรกรสี่ผลักดันวัดนวัตกรรมและเทคโนโลยีห้าตัดสินใจแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหรือว่าหกเป็นกระบอกเสียงผลักดันนโยบายนะคะ สไลด์ถัดมาเป็นกลยุทธ์ของผู้นำการเกษตรหรือว่าผู้นำเกษตรค่ะ ผู้นำที่ดีนะคะต้องมีกลยุทธ์ที่หลากหลายค่ะเพื่อรับมือกับปัญหาตัวอย่างเช่นการมอบอำนาจให้เกษตรกรได้มีส่วนร่วมตัดสินใจแทนที่จะรอคำสั่งจากเบื้องบนแล้วก็การใช้ขอขออภัยค่ะการใช้การนำแบบมีส่วนร่วมเปิดโอกาสให้เกษตรกรและคนในชุมชนแสดงความคิดเห็น การสร้างแรงบันดาลใจ โดยแสดงให้เห็นว่าสิ่งที่ทำนั้นจะนำไปสู่อนาคตที่ดีค่ะ แล้วก็การนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ เช่น ระบบชลประทานอัจฉริยะอัจฉริยะ หรือการปลูกพืชที่ทดที่ทนแล้งค่ะ และที่สำคัญนะคะคือความสามารถในการปรับตัว เพราะโลกการเกษตรเปลี่ยนแปลงเร็วมากทั้งด้านสภาพอากาศเศรษฐกิจและความต้องการของผู้บริโภคค่ะ ตัวอย่างผู้นำเกษตรนะคะระดับโลก เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นขอยกตัวอย่างผู้นำเกษตรระดับโลกเช่น Agnes Kalibata เป็นคนที่ผลักดันเกษตรกรรายย่อยในแอฟริกาค่ะ แล้วก็คนถัดมาเป็น Hans Rudolf Herren ค่ะ เป็นคนที่แก้ปัญหาศัตรูพืชด้วยวิธีชีวภาพค่ะ แล้วก็คนถัดมาเป็น Ismahane Elouafi ค่ะ เป็นคนที่ผลักดันวิจัยการเกษตรและเป็นคนที่ความเท่าเทียมทางทางเพศในการเกษตรด้วยค่ะ และคนสุดท้ายนะคะเป็น Fred Kirschenmann ค่ะ เป็นผู้บุกเบิกเกษตรที่ยั่งยืนในสหรัฐอเมริกาค่ะ กรณีเหล่านี้นะคะแสดงให้เห็นว่าผู้นำสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะอยู่ในระดับท้องถิ่นหรือว่าระดับนานาชาติค่ะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากผู้นำเหล่านี้นะคะคือ หนึ่ง ผู้นำจำไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องแต่ต้องมองภาพรวมและรู้จักใช้คนที่มีความรู้เฉพาะด้านให้เกิดประโยชน์ค่ะ สอง การให้โอกาสเกษตรกรในการมีส่วนร่วมและตัดสินใจเป็นหัวใจของการสร้างความยั่งยืนค่ะ สาม นวัตกรรมใหม่ต้องปรับให้เหมาะสมกับบริบทท้องถิ่นไม่ใช่ลอกแบบจากต่างประเทศมาใช้ทั้งหมดค่ะ สี่ และสิ่งที่สำคัญคือการสื่อสารวิสัยทัศน์อย่างชัดเจนเพื่อให้เกษตรกรและชุมชนเห็นเป้าหมายเดียวกันและพร้อมเดินไปด้วยกันค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะบทบาทของผู้นำในการแก้ปัญหาการเกษตรถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งผู้นำต้องเป็นทั้งผู้วางแผนผู้สร้างเครือข่ายผู้ผลักดันนวัตกรรมและผู้แก้ปัญหาในภาวะวิกฤตหากเรามีผู้นำที่เข้มแข็งมีวิสัยทัศน์และทำงานร่วมกับร่วมมือกับทุกภาคส่วนเกษตรกรรมไทยก็จะสามารถก้าวไปสู่ความมั่นคงและความยั่งยืนได้ในอนาคตค่ะ วันนี้ฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ